โจ้ โจ้กุญแจ
ไม่เอากูกลัวเหี้ยกัด
ตีบอก
เร็วดิมึงมาดิมาดิ
กลัว ถีบเลยเว้ยกูหน่อยนะ รถผม พ่อได้ครับรถตัวเหี้ยเข้า ตัวเงินตัวทองเข้า มึงซื้อเลขทะเบียนกูเลย วันนี้ออก
614
วันนี้ออก
ออก
กูขายทะเบียนต่อเลยนะ
ขายรถไหม ถ้ามันวิ่งมาพวดเข้าปากกู
มันกลัวจะอยู่ข้างในมันกลัว
เฮ้ย กูกลัวเหมือนกันสตาร์ทรถคุณแจมาคุณแจมา
กูไม่ถูกกับสัตว์เลี้ยงคานได้ไง
เฮ้ย ใจหายเลยสัตว์
กูก็กลัวนะ
มึงรู้ป่าวว่าตามธรรมชาติอ่ะ
กดเลยกดเลยกดเลย
พอมันออกเสร็จจะวิ่งทางนี้ไป
ไอ้กดเลยกดเลยกดเลยกดแล้วมึงวิ่งเลย ดูป่ะ
ขอโทษทำได้ไหม
เป็นคนกลัวเหี้ยมากเลย
เอาหญิงไม่กลัวเหรอ
ไม่อะมันเรื่องแค่นี้เอง
เฮ้ยหญิงมันออกมาไต่ขาหญิงนะเว้ย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เข้าคันนี้ต่อเลยไอ้ชู้เข็นรถกูไปไกลเลย วิ่งแล้วเข้ารถแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ระวังครับนี่ระวังครับระวัง
พี่ระวังระวังเหี้ย
อยู่ใต้รถ
เฮ้ยมึงโดนรถกูหลบเลย ซื้อทะเบียนนะซื้อใครกูถอดทะเบียนก่อนล็อกก่อนเลย
รู้สึกไงบ้างครับเหี้ยเข้ารถ
โชคดีแล้วโชคดีแล้ว
ออกแน่นอน
เงินเข้ามาแล้ว
เลขนี้เลย
เลขนี้เลยเนี่ยนี้เลย
รถนี้ โอเค
ถอดสร้อยกูก่อนกูเจ้าของรถไปตรวจเขารถกูเจ้าของรถ
ยัง ไงครับ ครับ
เนี่ยอยู่ใต้รถเนี่ย
ไงเฮียเข้ารถ
ใต้รถ
ไปดีกว่าไปดีกว่า